บลาเซ ช่องของเรา ช่องนี้เป็นพื้นที่สำหรับคนรักรถยนต์ตัวจริง โดยเฉพาะสาย SUV รถออฟโรดและรถรุ่นใหม่แห่งอนาคตเราจะนำเสนอรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกทั้งดีไซน์สมรรถนะสเปคและฟีเจอร์เพื่อช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Pajero รุ่นปี 2026 รถ SUV ระดับตำนานที่หลายคนรอคอยการกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่เป็นการยกระดับทั้งภาพลักษณ์ เทคโนโลยีและความหรูหราให้ตอบโจทย์ยุคใหม่อย่างแท้จริง Mitsubishi Pajero 2026 ยังคงรักษาจิตวิญญาณของความแข็งแกร่งและความอึดถึกทนที่เป็นเอกลักษณ์ของชื่อ Pajero มาอย่างยาวนานแต่ในขณะเดียวกันก็เพิ่มความพรีเมียมและความทันสมัยเข้าไปอย่างชัดเจน การออกแบบภายนอกดูดุดันมากขึ้นด้วยเส้นสายที่คมชัด ตัวถังดูใหญ่และมั่นคงให้ภาพลักษณ์ของ SUV ระดับแฟลกชิปกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโครเมียมดีไซน์ใหม่ผสานกับไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่ให้ทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการส่องสว่างสูง กันชนหน้าดูแข็งแรงและออกแบบมาเพื่อรองรับการลุยออฟโรดจริง ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามเท่านั้น ตัวรถในสีฟ้าน้ำเงินเมทัลลิกให้ความรู้สึกหรูหรา สุขุมและมีความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สีนี้สะท้อนแสงได้สวยงามมากเมื่ออยู่ในโชว์รูมหรู และยังดูโดดเด่นเมื่อขับขี่บนถนนจริง มุมมองด้านข้างแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่ลงตัว ฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยเพิ่มความมั่นคงและพื้นที่ภายใน ห้องโดยสารดูโปร่งและนั่งสบายมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์เฉพาะรุ่นช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงและความพรีเมียมไปพร้อมกัน ด้านท้ายของ Mitsubishi Pajero 2026 ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกันไฟท้ายเลดรูปทรงทันสมัยให้ความรู้สึกหรูและชัดเจน กันชนหลังดูบึกบึนพร้อมรายละเอียดที่สะท้อนถึงความเป็นรถออฟโรดตัวจริง ฝาท้ายออกแบบให้เปิดปิดสะดวกเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกสัมภาระหรืออุปกรณ์สำหรับการผจญภัย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Mitsubishi Pajero 2026 ถูกออกแบบให้เป็น SUV หรูอย่างแท้จริงวัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูง ผสมผสานกับวัสดุตกแต่งแบบพรีเมียม เช่นลายไม้แท้และอลูมิเนียมเบาะนั่งให้ความนุ่มสบายและรองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า พื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลัง ให้ความรู้สึกโปร่งและหรูหราเหมือนรถระดับผู้บริหาร แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่สำหรับผู้ขับขี่ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ตามความต้องการ หน้าจอกลางแบบสัมผัสรองรับระบบอินโฟเทนเมนต์ยุคใหม่ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Pajero 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูง มีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน รวมถึงความเป็นไปได้ของระบบไฮบริดเพื่อตอบโจทย์การประหยัดพลังงานและมาตรฐานสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้แรงบิดสูง เหมาะกับการลากจูงและการขับขี่ในเส้นทางออฟโรด ระบบส่งกำลังทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญของ Pajero รุ่นนี้มีโหมดการขับขี่หลากหลายให้เลือกตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนเรียบโหมดลุยทรายโหมดโคลนหรือโหมดหินระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่โดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่ง ทำให้ Pajero 2026 เป็นรถที่พร้อมลุยได้จริงแต่ยังคงความสบายในทุกการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Pajero 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบตรวจจับจุดอับสายตาทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ ถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงช่วยปกป้องผู้โดยสารได้อย่างเต็มที่ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Pajero 2026 คือการผสมผสานระหว่างตำนานออฟโรดและความหรูหราสมัยใหม่อย่างลงตัว รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV คันเดียวที่ตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลและการผจญภัยในเส้นทางท้าทายเป็นรถที่สะท้อนถึงตัวตนของผู้ขับขี่ที่รักอิสระ